พูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่ติดตัวเราไปทุกที่ไม่เลือกเวลาเกิด โรคหลอดเลือดสมอง คือภาวะที่เซลล์สมองถูกทำลาย มีสาเหตุมาจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตัน หรือแตก ทำให้ขัดขวางการลำเลียงเลือด ซึ่งนำออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์สมอง ส่งผลให้สมองสูญเสียการทำหน้าที่จนเกิดอาการของอัมพฤกษ์อัมพาตหรือร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งเราสามารถรู้ได้โดยมีสัญญาณบอกอาการ หากเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ ได้แก่ ใบหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว ร่างกายอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก พูดไม่ชัด มีปัญหากับการทรงตัวและมีอาการบ้านหมุน สูญเสียการมองเห็นบางส่วน หรือเห็นภาพซ้อน มึนงงอย่างรุนแรง อย่ารอเวลา ต้องรีบโทรหา หนึ่งหกหกเก้า หรือใช้แอปพลิเคชัน หนึ่งหกหกเก้า ทันที หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาและปล่อยให้อาการกำเริบ โอกาสพิการร้อยละ หกสิบ โอกาสเสียชีวิตร้อยละ สิบห้า โอกาสกลับคืนเป็นปกติมีเพียงร้อยละ ยี่สิบห้า เพราะโรคหลอดเลือดสมอง เมื่อมีอาการผู้ป่วยต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาภายใน สองร้อยเจ็ดสิบ นาที หรือ สี่ ชั่วโมงครึ่ง ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ไปถึงสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ โดยประคองผู้ป่วยลงนั่ง งดดื่มน้ำและอาหาร หรือถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว จัดท่านอนตะแคงซ้าย เตรียมยาทุกชนิดที่ผู้ป่วยกินไว้ให้แพทย์ เพื่อให้ทราบขนาดและวิธีกินยา ทบทวนเวลาที่เกิดอาการไว้แจ้งเจ้าหน้าที่ สังเกตอาการอยู่กับผู้ป่วยตลอดเวลา จำให้ขึ้นใจ พบผู้ป่วยที่มีอาการ พูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น ต้องรีบโทรหา หนึ่งหกหกเก้า เพื่อส่งโรงพยาบาลทันที เพราะโรคนี้หารักษาไม่ทัน เสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาต หรืออาจถึงตายได้ ร่วมรณรงค์โดย สสส คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนน วุฒิสภา และภาคีเครือข่าย